นี่แหละครับหอยเชอรี่ครับนี่แหละครับเลียหอยโชว์ไปหนึ่งดอกครับโอ้โห วิ่งตาตั้งมาเลยครับอะไรครับโอ้ตะไคร้ครับแม่มีข้างหลังครับโยนตะไคร้มาให้เชฟแบงค์รับครับโอ้โหตามแรงเกินไปหรือเปล่าครับเชฟโอ้โหถ้วยตกหมดแล้วครับกระจัดกระจายโอ้โห ครนครนครนแบบนี้แหละครับโอ้ยหอยกระเด็นออกไปหมดแล้วเชฟ คลิปนี้เหมาะสมกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเพราะเนื้อหาค่อนข้างดิบเถื่อนดูแล้วระวังหำแป๊ดกันด้วยนะฮะ
โอ้ยด็อกเตอร์ไปใส่ว่ามันนี่คือบ่มาเลี้ยงงัววะ กินหลายๆกินหลายๆมึงเห็นว่าบักด็อกเตอร์กินเอากินเอาอยู่ เว้าน้ำมายกหัวยกหางอยู่บักนี้ บักด็อกเตอร์ดิ
เออมึงเอิ้นเห็นอย่างนั้นกูมา
ไปเจอมาเบิดคืนบักอันนี้
โอ้กูก็ไปหาหล่อ เงินหมอกเงินหมูไปนี่แหละ
โอ้เงินหมูยังอีกมึงเบิ่งงัวนะเฮียเนาะมาเลี้ยงมาได้ไหม
มันเรื่องของงัวเลยนะมึงเสือคนนี้
มันก็หิวคือคนนี่เลย
บ่ว่าแต่งัวแต่กูก็หิวดินะกูมาดินี่นะ
หิวอีกแล้ว
เออ
หิวยัง
จามหอย
จ้ามอย
เอาแบบแซ่บๆอืม
ว่ายืนปานเสียแล้วมึง ว่าจกทงอีก
ทรงเสียดิฮะ
โอ้ยจ้ามอยโอ้
อืม
ได้สาคะแนนเลี้ยงงัวเด้อ
ไปเออเออ
อ่าละฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหมาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะครับแหม วันนี้นะครับเชฟแบงค์มาในเมนูจี่หอยละครับผมโอ้โหนี่แหละครับหอยเชอรี่ครับนี่แหละครับเลียหอยโชว์ไปหนึ่งดอกครับโอ้โห จากนั้นนะครับเชฟแบงค์ก็มาซอยใบมะกรูดละครับผมนี่แหละครับซอยแบบนี้เลยนะครับซอยเสร็จก็สับสับสับแบบนี้เลยนะครับเอาวิ่งตาตั้งมาเลยครับอะไรครับโอ้ตะไคร้ครับแม่มีข้างหลังครับโยนตะไคร้มาให้เชฟแบงค์รับครับโอ้โหสนุกกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวยังไม่หมดอ่ะมาอีกไหมยังมีอีกโอ้โหยังไม่หมดอ่ะยังไงต่อโอ้โหเมื่อไหร่จะได้ทำล่ะครับเนี่ยเชฟโอ้โห เล่นกันเยอะขนาดนี้อ่ะจากนั้นครับอย่าลืมสับตะไคร้นะครับสับตะไคร้แบบนี้เลยนะครับใครที่ดูของเราและยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะฮะจากนั้นครับก็เอากระเทียมนะครับแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับลงไปตำแหลกๆเลยนะครับตำใส่ด้วยกันเลยนะครับโอ้โหนี่แหละครับผมอาหารเมนูอีสานง่ายๆครับโอ้โหตำแรงเกินไปหรือเปล่าครับเชฟโอ้โหถ้วยตกหมดแล้วครับกระจัดกระจายโอ้โห แหม่ใส่ตั้งเยอะกว่าเหลือนิดเดียวมั้งครับเนี่ยโอ้โหจากนั้นก็อย่าลืมเสกคาถาท่องคาถาวิชาอาคมเข้าไปเล็กน้อยครับแล้วก็ฟาดลงไปแบบนี้เลยครับโอ้โห แหม่ตำซะเยอะเลยเหลือนิดเดียวจากนั้นก็เติมด้วยผงปรุงรสแล้วครับใส่มันหมดซองไปเลยครับไม่เค็มก็ไม่รู้จะว่ายังไงฮะจากนั้นก็ซอสหอยครับซอสหอยนางรมนะครับแหม่เปื้อนเหมือนเดิมครับเละเทะเหมือนเดิมครับโอ้โหเชฟแบงค์ จากนั้นครับแล้วก็ครนครนครนแบบนี้แหละครับโอ้ยหอยกระเด็นออกไปหมดแล้วเชฟ ดูสิครับโอ้โหกระจัดกระจายโอ้พังหมดแล้วบ้างครับอย่างนี้ น้องๆหนูๆก็ไม่จำเป็นต้องไปทำตามเชฟแบงค์ก็ได้นะฮะโอ้โหจากนั้นละครับผมพอเอือบกับเครื่องปรุงได้ที่แล้วเราก็มาจามมามาจามใส่จามใส่ไม้เลยนะครับหมายถึงว่ามาเสียบใส่ไม้นั่นแหละครับโอ้โห นี่แหละครับเสียบเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับแหมดูสิครับดูลีลาของเชฟแบงค์เนี่ย หอยของเชฟแบงค์สงสัยเชฟแบงค์จะหิวหอยแล้วฮะจังหวะนี้จากนั้นก็เอามาย่างนะครับด้วยไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับผมโอ้โหเพราะว่าหอยนี้จริงๆแล้วคือเราผ่านการต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาย่างเพิ่มความหอมเข้าไปอีกครับผมแหม อะไรครับพอย่างหอมได้ที่แล้วและที่เชฟแบงค์ขาดไม่ได้นะครับผมก็คือเกลือนะฮะนี่แหละครับหวานมันลงไปครับเติมความเค็มเข้าไปอีกนิดนึงครับแหมโอ้โหกระจายครับดอกนี้เกาหำนะครับโอ้โหเชฟแบงค์ในหำแปดเหมือนเดิมครับ ตายแล้วสงสัยสังคังจะแดกหำฮะจังหวะนี้เอาละครับนี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับจากนั้นครับโอ้โหเราก็มาทำน้ำจิ้มต่อแล้วครับมีพริกกับกระเทียมนะฮะโอ้โหระหว่างที่รอนะครับผมเราก็ตำเลยครับตำให้มันแหลกแบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปครับแล้วแต่ความชอบนะครับชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผงนัวครับโอ้โห เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเชฟโอ้โหหมดถุงเลยครับจังหวะนี้จากนั้นครับน้ำมะนาวครับบีบลงไปครับหนึ่งกีบสองกีบนะครับผมแล้วแต่ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆเลยนะฮะบีบเข้าไปอีกฮะ จากนั้นก็เติมน้ำปลาครับบีบเข้าไปอย่างนี้เลยฮะบีบเยอะๆเลยนะครับโอ้โหจากนั้นก็ตำตำตำขลนขลนแล้วครับเป็นที่อันเสร็จเรียบร้อยครับโอ้โห ตักขึ้นใส่ถ้วยเลยครับจังหวะนี้นี่แหละครับแจ่วน้ำจิ้มนะครับโอ้โห เอาละครับจังหวะนี้ครับน่าจะเสร็จแล้วนะฮะโอ้โหเอาตักขึ้นมาไม่ใช่ตักขึ้นมาครับหยิบขึ้นมาวางบนจานที่วางเรียงสวยงามเลยนะครับจากนั้นก็น้ำจิ้มราดลงไปเลยนะครับโอ้โห น่ากินมากเลยละครับ และนี่แหละครับคือเมนูจี่หอยเชอรี่ของเชฟแบงค์นะท่านผู้ชม
อ๋อกินหอย คือเก่งนะวะ แต่เดี๋ยวก่อนครับมื้อนี้ผมมีเกมมาแนะนำอีกแล้วครับเกมสุดฮิตเลยครับเกม Way of the Land ครับเกมฮิตจากค่าย พี จี ครับมาพร้อมครับฟังก์ชันพิเศษครับสามารถซื้อ free spin ก็ได้ครับเพื่อให้โอกาสที่ซีเฮาได้รับโบนัสนี่ครับจากที่ง่ายอยู่แล้วนี่ครับได้รับแบบไม่ต้องถามไปเลยครับแถมมันโตคูณในเกมนี่นี่ยังมีโตคูณหลายขนาดครับกับตอนนี้นี่มีโปรโมชั่นพิเศษสมัครมื้อนี้มีโตนสเก็ตสล็อตอันไว้หาทำเงินนี่ก็ได้ครับแบบว่าเขาไปเล่นแนวใดนี่ก็ได้แบบชัวร์เลยครับถ้าบอกว่ามาจากช่องเชฟแบงค์มีแจกเครดิตฟรีให้สามร้อยครับในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ add ไปเลยครับ แอดแจ็คพอตแปดร้อยครับอย่าลืมนะครับ add กันไปหลายได้อยู่แล้วครับตามนี้ไปเลย อุ้ยกูลอยกินผู้เดียวใช่ป่าวะเฮ้ยด็อกเตอร์ไปใส่ว่าด็อกเตอร์
เฮ้ย
มึงมาเสียแล้ว
กูว่าเขากินสองคนมันบ่แซ่บดิ
มันเป็นเพียง
กูเป็นน้ำซุปกินเหล้านะมาน้ำ
หอยที่มีแต่ลีกินผู้เดียวไม่ตะกี้
คำมอนเบคำมอนเบซุ่มโซนกูกินเหล้าเมื่อคืนนี่กูพาเขามาไปเลย
มีซุ้มนี่แหละ
อืมหน้าเดิมๆมามาได้แล้วอันนี้
โอ้ยซุ้มขี้เหล้า เอ
แชมป์แชมป์
อได้แล้วได้แล้ว
โอ้
ว้า ว่าเขาก็เบียดกูเลยอองด็อกเตอร์
อย่าเห็นอะไรก็อย่าให้มันย่อยสาขาเต็งดี
ขากูพี่แหละ
เอาเลยฮะนี่
เออลองลอง
บ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่ อืม
อืมหอยเลยทำไมกรอบอย่างเลย
อื ม
อืม
กินหอยอร่อยจัง
มันก็แซ่บพูด
อืม
อืมฝีมือกว่าเก่งมาก
อืมได้เลยนะ
อืม
หอยเจ้าไม่ได้ใส่นี่
อ่า
ฮะ
หอยไม่ได้ใส่
โอ้มันอยู่ในหลืบ
คืออะไร
อืมบอกว่า
อืมบอกฮะ
อืม
อืม
บอกให้บอกคือในน้ำสะหอยแล้วนี่หอยเนี้ย ฮันดี ฮันดี เห็นว่าให้นี่เปื่อยบนแหละ
บักใดนี่บักใดมาขี่จักรยานตัดหนา
เอากระยามครับเขาจะมาจกจริงป่าวะเฮ้ยบ้าจกจริงขี่จักรยานปะ
ฮะ ต้องกินง่างบ้าเหรอ
อืม
อืม
อืมชื่นใจอืม
อื
กูเก่ง
ม
คือว่ากูเก่งเลย
อืม
มายังกินเหล้ากับเอิ้นกูกูก็อยากคือกัน
อ๋อ
อืม
ได้ได้เลยขอเงิน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมามันแสบ
ห้ามึง
บอกกูแสบอีกนี่มันเอา
ไม่ไผ่
ฮะ
จำได้เป็นไผ่เมื่อกี้
โอ้ย บ่อยากว่ะ
เล็กน้อยน้ำบุหรี่นะ
วายก็คือไปเบิ่งหมอลำแต่กี้เห็นแล้วนี่ตีหัวแล้วดิ
อืม
อืม หอยใหญ่หอยใหญ่
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม เอา อันนี้บักใดอีกอันนี้
ไป เขาเรียกว่าลงทานเหรอ
อืม
โอ้ยแสบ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 โอ้ย
ดีดีนี่
โอ้ยโอ้ยแต่แต่เหล่าสู้ไปกินข้าวแล้วคือแต่กูแน่
มารับเลยกูหนังจะรับแบบ
อ้าว อ้าว ปล่อยไง ตาจนดูหรอก
คำตาเหลือง
อันกินบ่เบิดเนี่ยข่อยพอได้แล้วพอได้ไปแก้มแล้ว
มันอยากให้เพียง
ข้างผมตัวนะ อย่าไออย่าไอมันไพไอนะ
อืมไอแหกไร เออว่ะ เฮ้ยมันมันเป็นโควิดบ่ผ่านมันมาแพร่เชื้อ
อืม
เฮ้ย มือนี้ต้องเผาแล้วครับ มือนี้กะผมมีอย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหมากกระดิ่งกดหมากหัวใจเลย
เดี๋ยวละเรือทั้งหลาย
อืมกินซะก่อน
กินเท่าก่อนเลยเนาะ
เฮ้ย
เจ้ากินเท่า
โอ้ยมันโอ้ยแสบ โอ้ย
เดี๋ยวเจ้าจะไปใส่นี่
โอ้ยบ่บ่จะสิจะสิจะสิโอ้ยสิให้ตาย โอ้ยมีแต่คนรังแกนะนี่เลยเห็นหล่อกว่าหมู่กับโบได้ย้อนหล่อเขาก็เลยสั่งอืมมื้อนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดหมากหัวใจให้ซุ่มผมนำทางช่องเซฟแบงค์แล้วกันสกราปีมิวสิกเพลงใหม่ด็อกเตอร์นี่โอ้โหเสียงเบสบึบบึบบึบสำหรับมื้อนี้ครับบายบาย
มา เฮ้ย ยำอย่างเดียวทั้งหลังบอดี้มีได้มีได้ทั้งกันเลย
กูเนี่ยน้ำเพลงเนี่ย
หน้าตาดีครับผมอยากอาบน้ำทั้งหมดนี้เนาะ
อืม
บ่อาบน้ำจากมืออะไรนี่
อาบมือเลยพี่
ฮะ
อาบมือเหรอ
สามมือแล้ว
รอจังน้ำไม่อาบ